จุดเสี่ยงอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็อยู่บริเวณ ใจกลางชุมชนของเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวนะครับ ก็คือ บริเวณโรงสูบน้ำประปาเก่านะครับ ซึ่งจุดนี้ในหลายๆปีก็จะใช้เป็นสัญลักษณ์ของการวัดระดับน้ำนะครับ เท่าที่เห็นนะฮะ น้ำยังไม่ถึงใต้ ฐานของโรงสูบน้ำนะครับ ถ้าถึงเมื่อไหร่นะครับ อันตรายครับ เพราะว่าเมื่อปี 2549 กับพศ 2514 เนี่ยก็คือปริมาณน้ำจะแตะระดับนี้นะครับ น้ำได้ไหลเข้าท่วมริมฝั่งนะครับ ฝั่งบ้าน หมู่ 3 บ้านหาดสูงนะครับตำบลหาดเสี้ยวนี่เองนะครับ ซึ่งถ้าถึงจุด ระดับวิกฤตนะฮะ ตามสถิติ ของเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวที่จดไว้นะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 12 เมตรนะครับ ขณะนี้ เจ้าที่ก็ได้ไปวัดปริมาณน้ำซึ่งมีจุดวัดอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำ จุดนี้นะครับ ข้ามแม่น้ำไปยังโรงพยาบาลศรีสัชนาลัยจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 เมตรนะครับ ตัวสะพานก็ยังโค้งสูงอยู่ก็ ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ก็ คงจะยังอยู่ห่างอยู่นะครับ น้ำยังแดงขุ่นอยู่นะครับ ไหลแรงไหลเชี่ยวนะครับ ใต้เทศบาลตำบลหาดเสี้ยวลงไปก็จะ อันตรายนิดนึงนะฮะปริมาณน้ำหลากขนาดนี้ที่อำเภอสวรรคโลกก็ ซึ่งเป็น จุดรับน้ำที่ต่ำนะครับ แต่ก็มีหาดสะพานจันทร์นะครับ ตรงอำเภอสวรรคโลกคอย ระบายน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ จุดนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าสถานีดับเพลิงตำบลหาดเสี้ยว นะฮะนี่ครับสะพานหาดเสี้ยวบ้านใหม่ ซึ่งก่อสร้างเสร็จมาแล้วปีกว่าๆนี่นะฮะนี่นะฮะ ข้างหลังจะเป็นดอยของมุ้งนะครับ ติดกับตำบลป่างิ้วนะครับ เขตติดต่อกันนะครับ น้ำ เริ่มจะแตะ ใต้สะพานนะครับ คาดว่าจะห่างประมาณ 1-2 เมตรเนี่ยนะฮะนี่นะฮะ สูงจริงๆครับ ไหลแรงไหลเชี่ยวครับ น้ำยังแดงเถือกอยู่เลยนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าระดับน้ำอยู่ห่างจาก ใต้สะพานไม่เท่าไหร่เองนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่สองฝั่ง แม่น้ำยมในเขตเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวนะครับ เฝ้าระวังและก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับ สถานการณ์ต่างๆนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ แต่ที่สำคัญติดตามได้ที่เพจเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวของเรานี่เองนะครับ ซึ่งจะคอยรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเป็นระยะระยะนะครับ คืนนี้ก็ไม่แน่นะฮะทางเหนือนะครับ ปริมาณฝนวันนี้แม้อาจจะไม่ตกนะฮะแต่ว่าทางเหนือน้ำยังมีอีกเยอะนะครับ ที่กำลังไหลลงสู่แม่น้ำยมลงมาทางใต้นะครับ ภาพมุมสูงนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ภาพมุมสูงที่เราได้ถ่ายทำไว้นะครับ เห็นเป็นปริมาณน้ำที่เยอะมากนะครับ กว้างนะครับ จุดนี้นะครับ